พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันเกิดพอดีเลย
ครับผม
13 ตุลาเท่าไหร่แล้วพี่
สาม ครับ
ถามได้ไหมไม่โกรธใช่ไหม
<laughs>
เท่าไหร่แล้วพี่36
39ครับ
39นะครับ39แต่ว่าร่างกายยัง ดูแลตัวเองตลอดพี่เอไม่เที่ยวเนาะ
ไม่
ไม่เที่ยวเข้าวัดทำบุญอย่างเดียวแล้วก็อยู่กับครอบครัว
ก็มีเที่ยวบ้างแต่ก็อยู่ครบ
ใกล้ๆกันหมดเลยพี่มิตรเกิดวันที่7เสี่ยโบ๊ท9พี่เอ 13 39 ปีแล้วก่อนหน้านี้นี่มีรายการขึ้นกับ
ครับ ก่อนหน้านี้
ชายล่าป่ะแล้วก็พี่เอถอนไปทำไมถึงถอนไปอะครับ
ครับชายล่าครับ ก็ลดน้ำหนักแล้วมัน จะพอดีกินครับ
ตอนนี้ 122ก็สละแชมป์ไปแล้วนะ
ก่อนชก 126ครับ
อ๋อ126สละแชมป์ไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ต่ำสุดทำได้เท่าไหร่พี่เอ
น่าจะ128
128แล้วนะตอนนี้นะ128ทำได้มีรายการแล้ว
ครับผม
วันที่20 เลยเจอกับใครครับ
วันที่ 20ครับ เจอกับสมิงดำครับ
สมิงดำก็ต่างศึกต่างสายเนาะพี่เนาะเห็นน้องเขาชกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้องเขาก็สดครับสดแล้วก็อาวุธก็ เป็นมวยที่ครบเครื่องครับ
ครับมีทุกลูก
ครับมีทุกลูก
มีทั้งนอกมีทั้งใน
ใช่
บางลูกก็จับทางไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหมครับได้ดูเทปได้อะไรแล้วแล้วดูว่าถ้าเจอน้องเขาชกทรงไหนพี่ก็เหมือนเดิม
ใช่ครับ ได้ดูครับ ก็ทรงเหมือนเดิมครับ
ซ้าย แข้งซ้ายหนักๆแล้วพี่เนาะแล้วก็อาศัยความเก๋าเนาะ
ครับ
ไฟนี้พิกัด128นะ
128ครับ
ทำกี่โลครับพี่เอ
ก็สบายๆครับ
ทำไม่เยอะเนาะ
ถือว่า
2 โล 3 โลได้ไหม
ดี ก็ประมาณ4 โลครับ4 โล
4 โลก็ถือว่าโอเคในชีวิตการต่อยมวยพี่เอเคยทำเยอะสุดเลยกี่โล
7 กับ 8 โลครับ
โอ้เคยไปถึง 7-8 โลเลยเหรอ ไฟที่เตรียมตัวก่อนถึงวันชกประมาณกี่วันได้ครับ
ไฟนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งครับเดือนครึ่งใช่
เดือนครึ่งครั้งสุดท้ายชกไว้กับใครพี่
ครั้งสุดท้ายก็ ชกไว้กับธงน้อยครับ
เดือนไหนครับพี่
เดือนพฤษภาเดือนพฤษภานะ
จำเดือนไม่ได้ เดือนพฤษภาเดือน5เนาะ
ครับ
นั่นครั้งสุดท้ายเที่ยวนี้ก็เต็มที่เต็มทางมีปล้ำกับใครบ้างพี่
ครับผม
มีปล้ำกับใครบ้างครับ
ก็มีปั้มกับดีเซลเล็กมีปั้มกับเพชรดำมีปั้มกับทุกคนในค่ายครับ
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างพี่เทียบกับไฟธงน้อยนะ
นี่ก็ ตอนนี้ดีกว่าครับ
ดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ซ้อมแล้วก็ได้เวทที่สบายขึ้น
ครับผมดีกว่าครับ ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณครับพี่เอครับ